โอ้ถึงแฟนได้ลูกแพงอีแม่ลูกหลายไหม
สบายดี มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อจ้า สบายดี
อย่าดื้ออย่าดื้อมันตอบขี่นะอย่าดื้อนะ
บ่จักสบายดีวะเนี่ย
จะมาเอากันเด้อ
อันเด้งอู้สวัสดีสวัสดี ลี่ อยากเป็นพ่อของลูกจะเด้ เอฟ ซี
อย่าเป็นเหอะว่ะ
เห็นคอมเมนต์
อย่าเม่นมันดื้อดื้อว่ะ
พี่น้องตอนนี้อยู่หน้า
เนี่ยอยู่หน้า
อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อขอมาหน่อยไหมเนี่ยหลอม อันนี้ กะพรเสียงหน่อย
กินโลดละ
กะ
นึ่งกินน่ะ
พรเสียงหน่อยนะ
มาค่ะมา
เหลี่ยมันหัวคนเข้าไปเราไม่ต้องอาย มานะแม่ไม่ได้เอออันนี้มันอยากอาย
มามามา เก็บน้ำไม่น้อยเกลือแล้วต้องเหยาะต้องเหยาะต้น ขมาขมา
อยู่ไฮอยู่หน้าเด้อพี่น้องอันนั้น มาใช่ปะมาไฮทงซอยสลีสิปูมักแตงซาอุบอกว่าคือหรือคันปลาลูก
มาอุกอ่างกูอื่น
เพื่อสิเลยอ่ะ หน้าแคมบานพี่น้อง ยางมาเล่นน่าจะเพิ่น
น่าสิเอาให้ดีแต่เฮิงในโทรศัพท์ โอ้อาหารกิน จะบ่สอ
ยาหลอม ยาหลอมโสดอยู่บ่
โสด อืม
โสดว่าสอง
โสดได้อตอนนี้ แนวสิกินข้าวบ่แล้วเพิ่นน่ะ โสดโสด
อ้าวก็โสดเลยเหรอ
หัวมันได้ยินบ่แห้งแล้วเนาะ
หัวตายหัวตาย
อาสิหงายหลังแล้วเนาะ
ว่าอันเพิ่นว่าจะมีนะพี่น้องเพิ่นโสดนะ สองคน
โสดได้อสิ
เอิ้นเอิ้นพี่น้องกินข้าวได้กว่า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ซบแดงส้มผูแห้งนี่อ่องตอง
เพิ่น มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวให้กิน
หญ้าซอรี่ มาเด้อพี่น้องอันนี้ไม่ได้ตามข้าวปุ้นให้กินแล้วก็มีกบ กบอบอบ
โอ้
ต้มกบพี่น้องอยู่ไฮอยู่หน้า
เป็นไง
เอาไปแน่นี่ ล่มลมมึงนะ ส่วนสครีมกินบ่ได้เด้อเจ็บปาก เจ็บปากพี่น้องวางมือบุญเนี่ย กินแห้งบ่ได้ ฟ้าลมลมได้ยินอยู่บ่เสียง สบายดีเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องหายทง สิผสมแต่ฝุ่ยและกะอันนั้น และกะขี้ฝุ่น และกะฝุ่นเนาะพี่น้องและกะขี้ดินผสมกันแล้วก็หายแล้วก็ไปเลียนเลียนไว้เฮ็ดเป็นน้ำแล้วก็นิบในในหมักแตงลงเนาะ หายทงแบบนี้ ได้ยินเสียงอยู่บ่พี่น้องมันลมแห้งในอยู่หน้านะ หน้าหนาว หน้าหนาวก็ไก่เข้ามาเลยพี่น้อง มากินบ่กะพอเสียงแล้วแม่ นี่อยู่แคมป์ห้องเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสาวครีมสิพาไปกวาดเขียด เอาสาวครีมยังบ่ทันปั่นเด้อพี่น้องมีทางแหละแต่ว่า อ่าบ่มีรถไปปั่นให้อันนี้คือห้องเนาะ เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปกวาดเขียดจีนา สลีกินข้าวแล้วก่อน นี่หายทงหากันแล้วสาวครีมหาก็ออกมาหลินนะสิเพิ่นเลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะสิเพิ่นกำลังกินตำข้าวปุ้นกินข้าว ข้าวเที่ยง เอ้ย แซ่บไหมแซ่บเปล่า อยู่ไร่อยู่นาแบบนี้เด้อพี่น้องปูสาดนั่งกินโลด <laughs> เพราะอยากเห็นสลีเบิ่งอะเด้โดนๆได้ออกกล้องน้ำเถื่อเด้อจ้า โสดลูกติด <laughs> อาซาอาซางงได้ไม่ดาวเพิ่น <laughs> เด้เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ขุดเอาดินนี่ ดิน ดินไร่นาธรรมดานี่แหละ ไม่พูนไม่พุยบ่ เออปนฝุ่นปนพุยแล้วก็มาเลียนแบบนี้แล้วก็ หาก็ได้นานนี่ หลายพันหลายพันกกอยู่ได้พี่น้องหลายพันธงอยู่ได้ แบบนี้นะพี่น้องบ้านเซาครีมนะเขาเจ้าสิมักปลูกหมักแตงซาอุหมักแตงอุกอ่าง <laughs> แต่ว่าบ้านซอกบ้านใกล้เคียงนะเขาเจ้าสิปลูกฟัก เขาเจ้าสิเฮ็ดปลูกผักแต่ว่าบ้านเซาครีมนะปลูกหมักแตงเนาะขายดีๆยาม ยามมันน่ะพี่น้อง กายมารถทางบ้านห้วยนะ เขาเจ้านั่งขายเต็มเลียนอยู่ในทางนะ แล้วก็สิแบบนี้ หลายพันธงอยู่เด้อนี่ จักหน่อยก็หนีบในพี่น้องเวลาปลูกเดี๋ยวซอครีมสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ไกลบ่ได้ไกลก็เลยย่างมาหลิ้นสวนมาหายธงซอยสลีเพิ่นเลยชวนไปขวัดเขียดจักหน่อยพี่น้องซุเพิ่นกินข้าวอยู่ นี่ก็สิหาอีกแค่สองนานเนาะ แล้วก็ตัดต่อเฟืองแล้วก็ขึ้นคูพี่น้อง มันใหญ่พอปลูกแล้วก็ปลูกบัดนี้ ขายดีดีได้หมักแตงนี่คนคนมักกินแต่ว่าซาวครีมนะ มักใส่ตู้เย็นกินพี่น้องยามมันเย็นแล้วแซ่บมันกรอบเนาะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง ประมาณนี้แหละ อืม อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า อยากกินน้ำเด้แต่ว่าเจ็บปาก ป้าเป็นตาแซ่บแท้เนาะ <laughs> เรียมันรู้ไว้นะเขินกล่องอยู่ <laughs>
ไปเดี๋ยวลงเอง
ร้านเนี่ยหลอม
แม่นเนาะร้านยายหลอมเออ
แล้ว มันเข้ม
พี่เอ็มตัวพี่มางามแท้มุมกล่องนะ เออเอฟซีเขาแน่
จะมารอแถไว้เนี่ย
เออ
เนี่ยฟ้ามันจะสวยอีกฮะ
เอา โสดจิบ่
หาผู้ค้าให้แน่แต่ก่อน
จะพิมพ์เพิ่นมักผู้สาวเด้อพี่น้องเพิ่นบ่มักผู้ชายได้
ไอ้พิมพ์
ไอพิมพ์
ว่าหมุนหวาน
<laughs> ว่าอะไรกัน กินน้ำในพี่น้องมาเด้อกินตำข้าวปุ้น กูจับกล่องกันอยู่เฟ้ยอยู่เฟ้ย เขาพูดแหงกันไม่ได้ ต้องมาบอกหาหาถึงมา
มันก็ลืมนะ
แต่คือเก่า
ทางเลยมาแล้ว
โกบมาใช่ไหม น้ำเกือบบอก ร้ายอยู่บอกโกบนะยังร้ายอยู่
เบิดแล้ว
หาคุดเนาะ
คือสิได้หลายเนาะมันเขาหนึ่ง
มันคือได้ร้าย <laughs>
บ่ทันคนดอกเขาเอาก่อน
ว่าแต่ว่าบุไม่พ้นเป็นเผาเบิด
คนนั้นแห้งนั้นแห้ง
อืม
แล้วคนกินข้าวแล้วไม่พอจังแต่ปากเลย
มันอยู่กบหน้า
จะได้เนาะปล่อยกบไม่ได้แบบไปเบิด อืมมันอย่างแต่อีโตนเตยอยู่แล้วก็จะ
หนาเนาะ
ถ่ายลงถ่ายลงติ๊กต็อกก็เลยเป็นไง
ยาเขาบ่ห้าม
มาแบบไม่ได้เนาะ
โตนมึงบ่ปอดเนาะลูกคนเขาสอบได้เนาะ
ทางแบบนี้
โอ้กบมันคือหลายแท้มันเอาลงมันใหญ่เลยเด้แบบไปลัก
เอาสิไปขอมากินยังมันบ่เอา นี่จ้า บรรยากาศ พี่น้อง ขั้นตอนก็สิประมาณนี้เนาะ หายทงสะกอนแล้วก็ไปตัด แล้วก็ไปนิบในแล้วก็ไปปลูกบัดนี้ อุกอังเอา
ตัวกระเจ้านะ
อาลีเฮ้ย หมักแตงอุกอัง เว้าความจริงกันแหล้ว เพื่อสิได้เหรอ มีหลายขั้นตอน แม่ก็เฮ็ดรูปงวดตัวหนึ่งพุ่น มันบ่เป็นหมากมันเป็นเพีย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้อัน
จะอุกอยู่
เป็นราคาได้พี่น้อง
จนเมื่อยเนาะ
อาลีเฮ้ยแบบว่ามันเพียขาวเด่นบ่เป็นหมากเด้แต่ว่าบางคนเฮ็ดเขาเจ้าก็ได้กำไรหลายได้ ปีหนึ่งห้าสิบล้านพุ่นน่ะไม่ดังเฮ็ดหลาย
สามสิบล้านบาท
<laughs> การสิไปเฮ็ดสวนแล้ว
ปีหนึ่งห้าสิบล้านบาท
แบบปลูกปลูกแต่หัวปีพี่น้องแล้วเขาแล้วก็ปลูกเลยเฮาก็ได้ราคาดีบัดนี้ แต่ว่า ถ้าว่าปลูกแบบพร้อมกันนะมันสิขายออกยากเนาะเราขายก่อนหมู่ได้เงินก่อนหมู่โลด <laughs> แต่ราคาดีอีก ป๊าท้องฟ้างามๆแดดๆลมๆพี่น้อง <laughs> หน้าสดได้นี่ ไว้ทาแป้ง อ่ะ อันนี้อายสลีเด้อพี่น้องโสดอยู่บ่
ผม
โสดอยู่ <laughs> โสดอยู่เพิ่นว่า เอฟ ซี อยากเห็นสลีอ่ะ งามอยู่พี่น้องลูกหนึ่งเลยได้นี่ โสด <laughs> โสดเด้อ
หาพ่อใหม่เพิ่นบ่
<laughs> อันบ่อยากได้พออันบ่อยากได้พออาสาคนใหม่บ่ เอฟ ซี วะ เอฟ ซี มาคอมเมนต์อยากเห็นอยู่เด้อจ้า <laughs> อาสาบ่อยากได้พ่อใหม่บ่ <laughs> เด้พี่น้อง ตักดิน ดินในไหหน้านี่ก็ไปป่นไปป่นฝุ่นไปป่นปุ๋ยแล้วก็หายใส่ถุงยาง แบบนี้ถุงยางเขาจะตัดตัดหูมันออกเนาะพี่น้องมันเป็นหู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งแล้วสักทีสิไปหาให้เบิ่ง ขั้นตอนวิธีสิอั่นกากาในบ่กากาเบี้ยเนาะ
กาเบียร์
อืม มันมีหลายขั้นตอนอยู่เด้อพี่น้องเพื่อสิเป็นหมาก แต่ว่าแซ่บเด้อหมากแตงซาอุนี่ นี่ให้นี่กับ บรรยากาศอยู่ห้องนะพี่น้อง แม่สครีมเคยปลูกปีนะตอนสครีมยังน้อยรูปพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันบ่งามเพียเขาเด้ ส่วนส่วน เขาเจ้าก็แล้วเขาเบิดแล้วแถวนี้นะพี่น้อง แล้วเบิดแล้วเขานะ บางคนก็ยังทันได้แล้วทันได้ปั่น
กันอีก
บ่เรื่อง
คบกันแบบม่วนๆละพ่อนะ
บ่เรื่องผัว มาสิหาย
ชีวิตที่ว่าละพ่อแหละ
หายทงเด้อพี่น้องบัดนี้ส่งเรียบร้อยแล้ว
เดือดทางก็เฮือดก็มีอยู่หน้าก็มี เงินข้ามก็ได้ใส่
เนี่ย เราไม่อยู่
แม่แต่นะบ่มีผัว
เนี่ย
เนาะ
เฮ็ดได้ก็ได้
เงินข้ามก็ได้ใส่
ห้ามตาหามาเวลาแล้วจะเอาเงินคือยา
ลูกก็ให้มีความสุขอหลีได้ เขาก็เข้าใจดีเขามาเห็นมันก็หายซ้ำหายได้หายกินซ้ำหากินได้ โอ้มันก็มาหาเฮามันก็มันก็มาเฮาแต่ว่าเฮาก็มามัน
เดี๋ยวก็มาตัวบ่มีผัวเนาะ
อย่าไปเกลียดกันไหมเกลียดกันบ่ดี
เลยแม่น
คนหนึ่งที่ดึงเฮาขึ้นสวรรค์สันฟ้าเฮาเฮาส่งเสริมหมู่เด้คือแบบน้ำท่วมขึ้นมาซุมื้อก็ได้บาทก็อย่างนี้
เจอกันยังอยู่ไม่เคย
เอาเรื่องผู้บ่าว
ต้องคิดแบบยากๆกว่า
ไม่เคย
ว่าก็ว่าแล้วโสดนะพี่น้อง
เออ
มีผัวว่าบ่ได้เด้
เขากลัวพ่อมันก็ดีเดี๋ยวใครกลัวเขาชมล่าใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้หนีนะ แล้วเขามักเขาก็ต้องมาเขาคืนแต่ว่า
เดี๋ยวจับปากตัว
เพราะมันลูกที่ผากเงินละลายมาใหายเขาเขาผากเรื่องแบบพันพันบาทเรื่องแบบพวกเจ็ดหน่อยสองพันหน่อยเนาะเฮ็ดเพียงบาทเมืองอ่ะเงิน
อ้าว
ลูกไปทำงานที่ไทยพี่น้อง
ลาย อืม
เย็นได้ไหมคะ
บอกกันลูกก็เข้าใจแบบนั้น
เอามากเลยใช่มาใครมักมัน
กูกับเรื่องสีผัวหาผัวกูพนะกูจะดิ้นผู้เดียวกูเฮ็ดแต่ผู้เดียว
บอก เอฟ ซี ในว่าโสด
ตากูได้ลูกก็ดี เขาเข้ามามักกูก็มักเข้าขึ้นแต่ว่า
ทีมก็ตามโตคนแรกมันตองจักว่าจักหน่อยเรียกมังกรบอกเขาเดียวเดียว
โสดเลยนะขาว พูดพูดพูด
ว่าแล้วก็เรียกมังกรละว่าโย
อย่างงามเนาะ
จมไปอยู่จะจมให้หน้านี่ผัดว่า
มันจม จมเรื่องผู้ชายแหละ
โอ้ ยมากกับมากละมากก็จะโหดละมากก็มากที่ว่า
เว้าเรื่องผู้ชายพี่น้อง
มาเนี่ยมากมากอยู่มาก
ไม่ดาวกระโสดเด้อไม่ดาว
มาแล้วเนาะกูก็คนคือคนเราใส่อยู่เนาะ
โสดลูกติด
โดนแฟนที่ได้ไม่ได้อันนี้หมดป๊อปปี้กูก็ตายผู้เดียวนึงเอาผัวแหละ
แปดปีแล้วเนาะ
จับตามาตั้งแต่ยังที่ตายอยู่
เต้เฮิงล่ะ ถ้ายังหน่อยอยู่ตอนนั้นนะ
โสดโสดเบิ่งคุณยาบอมออกโสดโสดเด้อในตอนนี้
เจ็ดปีแต่ไม่ปีละ ดึงหนาไปกล้องบ่ดึงไปกล้อง
เจ้ ว่าสิ ยาได้แบบนี้นะเจ๊เนี้ย เออเจ๊ของเรา
ป้าลมแห้งอะไร
จะอ้วนเลยกูจะ
หายท้องแบบนี้พี่น้องตักกินใส่ แล้วก็ไปเรียนอยู่นานต่อ
โอ้ยแม่นแล้ว
อีดินที่ว่าสมกับฝุ่นกับปุ๋ยเนาะ
โสดโสดตอนนี้สิไปเมืองไทยไปหาพวกอาเซียตอนนี้อาเซียพ่นตอน อาสมรองเขานี่แต่แท้ยังอยู่เมืองไทยอยู่เด้อยังคอยอยู่รอคอย
ว่า มากกว่าผู้บ่าวไทยมากกว่าผู้บ่าวไทยอยู่บ่
มาก ไปทางไหนนี่ผู้ชายหลาย
อยู่เจ้างามเลย
เพื่อนี่จะแบบ
เจ้าลูก
งามคนงามกะไปใส่กับผู้อื่นผู้บ่าวแล้วพี่น้องเอ้ยจีบ
เสียพ่นแน่ อยู่เมืองไทยแน่มีเมดทุกหมอง
ตายโลกมันนี้อ้าว
ทำดีไปไปแค่ของมันอันนั้นบ่สี
เอาได้เมดทุกทางนะคะไปเมด
หาไปเบิดคนโสดเนาะ
ลงก็ได้
ต้นโสดได้เลย
ขาแกง
มาแบบแรกกะ
ว่าเขาบ่เอาได้
คุยเนาะ โยไปมาพัวเขาเมียเขาขาเจ้าแล้ว
ด่า เออเนี่ยเขามาขา
ออกเลยกะไป ไปเที่ยวไทยบ่
เออเข้าไปตั้งร้านไปแล้ว
เนี่ยเขามา
ไปไหนก็เลย
แม่ว่าให้เขได้
แต่เมื่อผู้ชายอยู่ตรงนี้เนาะ
โอ้ย
ต้นสีนะ
อันเจ๊เจาะกันบุยมือ
เงินเพียงนี่นะ
แอน
ฮันนี่บอกมันสิซื้อเล็กเล่าวนี่ฮะ โสดเด้อพี่น้อง
<laughs> เกลียดเนี่ย
ไปจาก
เยอะเนี่ยหลอมแล้วก็งามน่าดีกว่า
ไปจาก ไปจากเบิ่งสาวงามมาทางพี่เด้อ
เดี๋ยว
เสียอยู่อุบลเสียอยู่กรุงเทพก็หลาย เสียพ่นอยู่มันห่วยก็มี
ผู้บ่าวอยู่ เอาค่ะคนโสด <laughs> เขาหลีกหัวคนยาก ไม่ได้เอาออกอันกรุ๊ปออกด้วย
เออนี่โสดไปติดใจนะมาทางพี่เด้อ
เดี๋ยวพี่น้องให้ท้องแบบนี้ ถ้าได้ว่าเรื่องผู้บ่าวอู้ย
โอ้คักปัญญัง
<laughs>
รุ่นนี้ ยามันยามันเป็น
เรียนเรียนไว้แล้วก็ไปเรียนใส่น้ำต่อ
ยามันแลนกับแลนยามันเศร้าแลนเนี่ยตอนนี้
คนงามเฮ้ยว้าวได้ก็คือดอกค่ะนะ
เออ
มันยังว่ามันว่าบ่เห็นเนี่ยหลอมกายเออใจเนาะมันเนี่ยไปเที่ยว
ไว้
คนงามว้าวได้ก็คือเบิด
คนงามเอาเนี่ยก็คือบ่น้องงามแท้บ่น้อมักย่องในทางนี้ก็ดี บ่ได้ยักสีนะ
<laughs> ตายคักเจ็บขาจังเลย
ทางนี้บ่ได้มักสีได้มาแต่ย่องกับย่องในทางนี้
ไม่เนาะออกซะของไม่ เจ็บหลายเติบ ว่าหายลูกแพ้อู้โคตรเก่งเลยว่ะ
หยอกกับหยอกว่ะ เออคือโตสิว่าบ่ซั่นขี้คร้านมักซัวมักหมาตัวสิมักบ่ซั่นแต่บ่มักแล้วกัน
โยมมาคนดีแล้วว่า
เนาะ โอ้ยสิมาดูว่ามันสิมาจบแท้เหรอเออมัก
อาซาเอ้ย
ใครสิมักดามบ่
โอ้ถ้าสิเอาผัวเอาผัวดีๆเด้อหาดีๆซะก่อนอยากเอา
โอ้ยบ่ดีก็เอากับลูกเขาบ่ได้ตีเฮาไปสาวจะแบบนั้นไปสาวจะคนรวยเลย
โอ้ ว่ะ
คนรวยก็เอาคนถูกก็เอา
ลมพี่น้อง ได้ยินเสียงสักขีดอยู่บ่เพราะว่าลมแห้งเนาะ เรีย ลมแห้ง
หัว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 รวย
หายท้องก็เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
ไปเอาเมื่อรู้
สลีพาสิไปเรียนดิน
ผมว่าสนะซอยกันบ่ได้เอ
ค้นไปใส่นาน สักขีด้สีหายท้องซอย
ยคนรวยกับคนถูกก็บ่จัก
พี่น้องสิพามาเบิ่งซอลีเพิ่นอันเรียนถุงเนาะใส่น้ำ บรรยากาศก็ดีแห้งร่มๆแล้วก็บ่แดดฝนสิตกก็จังมัน ตกค่ำก็มาจัง
จากบ่แดดบ่นั้นเลิกเกี่ยวเขาไป
เรียนแน่ๆเลยนี่ เรียนเต็มแล้วก็แบบนิดในนั่นแหละ เพราะว่าก็เคยเฮ็ดอยู่เด้ จังสิเบิดน้ำ
ครั้งแรกที่ปลูก
<laughs> สิได้กำไรหรือสิรู้มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องแบบมันเป็นหมาก
จักสิ จักสิได้จักสิดุ
น้ำเงาๆให้หน้าใหญ่ๆน่ะ นี่ประมาณจะทงที่ตัวหายเลยกล้าวะ
บ่ฮู้เลยมันเป็นศพ อัน ซื้อเป็นโลโลเดียวก็ได้ซาวปลายศพ
อันทงหนึ่งสองร้อยค่ะ ไม่ได้เอาเจ้าสิปลูกก็จะประมาณเท่าไหร่จะหายไปนะน้ำหนึ่งนะ
ของไปนับ สิบห้ากล่องมันก็หลายแฮงมีส่วน
จักโหลละ ปลูกขึ้นหาป่อง
เฉพาะทุ่งยางนะเบิดแล้วสิบโลนะ เอาอีก
สิบเอ็ดโลซื้อมา
อืม แล้วเอาอีกห้าโล
อาจารย์ คนที่ดื้อมาหน่าพี่อ่ะ ฮะ เออ หาบรรยากาศนะเที่ยวนี้เขาจะเลี้ยวเขาพี่เนาะ <laughs> ต้องพิมพ์ไว้ก่อนเดินจับกล่องให้เราจะไปขวดเขียแต่ว่าคำแล้วตอนนี้นะ ยังไงกับเขาเมื่อแล้วพี่น้องอันซอยอันสลีหายท้องให้มันแล้วก่อน ต้องปลูกหมกแตงซอยเด้อเออรู้ว่าปลูกหมกแตงซอยนะตื่นลูกจะได้ได้
ได้กินบักแตงนำดอก
หมกแตงจะอุอุกอ่างบ่พี่ เขาจะปลูกเขาจะได้กำไรรายได้พี่น้อง ได้กำไรรายได้ปีหนึ่ง แต่ว่าเป็นอาชีพเลยแหละแล้วเขาแล้วก็ปลูกเลย ปลูกมันใหญ่ก่อนกับค่ายก่อนกับได้ราคาดีก่อนนะ นางไฮโทรหาจนหมื่นตีน สู่ต่อไปประมาณลายมือได้เพื่อสิชุดอย่างนั้นเฮ็ดมาจะมือเลยนะ ลายสิเดี๋ยวเนาะ
สองทิศ
หายแล้ว
สองทิศเลยเด้
เลี่ยนแหน่ๆพี่น้องท้องยางหน่อยๆนะเพื่อสิชุดนะให้หน้าหนึ่ง ให้กันแล้วนั้นหนึ่ง <laughs> ป้ามโลกระจิ้มนะพี่ ดังๆ อยากกินซี้นดาด <laughs> มันค่ำแล้วเหอะโตบ่เมื่อแต่เว้นมื้อหน้าเราก็ไปกินน่ะ พี่น้องสลีอยากกินซี้นดาดบัดนี้ แต่ละมื้อก็เมื่อค่ำเนาะ เป๊ปซี่เด้อจ้ะพี่น้อง
หาหกโมงข้างล่าง
อืม บรรยากาศแบบบ่แดด อืมคักเลยพี่น้องเอ้ย บ่แดดแล้วก็ลมอีก ลมหลายก็อยู่ยากเนาะ แหน่
ฝนลมออกเดือนสิบสอง
ยาวๆนะ อืม ใกล้สิฮอดยามหนาวแล้วพี่น้องต้องการคน มากอด เอ้ คำคมซื่อๆ <laughs> ยามปลูก แล้วก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อจ้า คลิปนี้สักคลิปก็สิฝากไว้ส่ำนี้พาชมบรรยากาศอยู่นาสาลีเนาะ เดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้าพี่น้อง ก็เฮ็ดปลูกหลายอยู่พี่น้องไร่นาจักป่องสิบห้าป่องบ่เนี่ย เติบหนึ่งเนาะหลายเติบ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องฝากพี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้นี่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย